วันที่ 26 กันยายน พุทธศักราช 2566 เวลา 8:40 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในฐานะทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย เสด็จไปยังสนามกีฬาขี่ม้าถงหลู ทรงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้าประเภททีมในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้มีนักกีฬาจาก 9 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขัน ได้แก่ไทย ฮ่องกง จีน อินเดีย ญี่ปุ่น เกาหลี กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ และจีนไทเป โดยนักกีฬาจะลงแข่งขันตามลำดับที่แต่ละประเทศส่งรายชื่อให้กับคณะกรรมการการแข่งขัน เริ่มจากลำดับที่ 1 ของทุกประเทศ และหมุนเวียนกันลงแข่งขันทีละลำดับจนครบทั้ง 4 คน ซึ่งครั้งนี้ทรงลงแข่งขันขี่ม้าประเภทศิลปะการบังคับม้า หรือเดรสซาจเป็นครั้งที่ 2 ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ส่งม้าประจำพระองค์ชื่อแซมบ้าคิง ลงแข่งขันในลำดับที่ 2 ของทีม ซึ่งทรงลงแข่งขันโดยใช้ test หรือแบบทดสอบที่เรียกว่า Present Jot ตามข้อกำหนดของสหพันธ์ขี่ม้านานาชาติ หรือ FEI โดยการขี่ม้าประเภทนี้เป็นการขี่ม้าตามท่าทางที่กำหนด บังคับม้าให้เคลื่อนไหวภายในสนาม มีการกำหนดจุดและวิธีปฏิบัติท่าต่างๆ คณะกรรมการจะดูว่านักกีฬาสามารถบังคับม้าได้ถูกต้องและสวยงามเพียงใด โดยจะนำคะแนนของนักกีฬา 3 ใน 4 คนที่ดีที่สุด มารวมกันเพื่อหาทีมที่ชนะ ซึ่งการแข่งขันประเภททีม มีนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยอีก 3 คนร่วมแข่งขัน ประกอบด้วยนายสุภสินคงพันธ์ นางสาวปวริศาทองประดับ และนางสาวฉันชนกคาร่าลิแคร์ ภายหลังทรงเสร็จสิ้นการแข่งขันประเภททีม พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนไทย เฝ้าขอพระราชทานสัมภาษณ์ ถึงการเตรียมพร้อมก่อนทรงลงแข่งขัน และหลังจากที่ทรงแข่งขันแล้วเสร็จ พร้อมพระราชทานกำลังใจแก่นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทย
พยายามทำ test ให้ดี แล้วก็ คือ test มันมีด้วยความที่เราทำ test อันนี้มันค่อนข้างจะนานนะคะ สิ่งที่ต้องทำก็คือ พยายาม เก็บรายละเอียด ของแต่ละ moment แต่ละจุด แต่ละ corner แต่ละท่าให้ดี คือท่ารวมใหญ่มันได้อยู่แล้ว แต่คราวนี้เราจะเก็บรายละเอียดเหมือนเราเล่นเกมมาริโออ่ะแล้วเราเก็บเห็ดเก็บดาวไปเรื่อยแต่คราวนี้มันต้องจุดก็คือจุด กลมก็คือกลม แล้วก็เข้ามุมก็คือเข้ามุม แต่คราวนี้ด้วยความที่ อาจจะเขาเรียกอะไรอะ ยังเก้ๆกังๆอยู่ในบางจังหวะนะคะก็เลยอาจจะมีขาดขาดเกินเกิน หลุดหลุดไปพอสมควรนะคะก็เลยอาจจะได้ประมาณนี้ แล้วก็ บวกกับมีความตื่นเต้นแต่ก็ไม่ได้ตื่นเต้นแบบเหมือนที่เคยแข่งแต่ก่อนแต่เพราะว่ามันมีความกังวลใจมากกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรขนาดนั้นก็ หลักๆคือร้อนค่ะ ร้อน ร้อนแบบ น้ำตกอาบหน้าอย่างเงี้ยแต่ก็โอเคเพราะว่า ก็จะทำให้ดีที่สุด คิดว่าทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าก็ต้องปรับปรุง ก็ test วันนี้ก็จบซึ่งพรุ่งนี้ก็ต้องทำอีก test หนึ่ง ก็ต้องจำแล้วก็จำ test ก่อนแล้วก็จำเทคนิคให้ได้แล้วก็ ที่หลังที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่สนามกับพวกเขาเรียกอะไรรายละเอียดยิบย่อยอะค่ะพวกรายละเอียดต่างๆว่าเราจะเก็บรายละเอียดบวกกับเราจะ ทำยังไงได้ดีได้ต่อไปก็ขอบคุณ พี่ๆสื่อมวลชนพี่ๆทีมงานทุกคนแล้วก็ แฟนๆที่อยู่เมืองไทยแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่เมืองไทยทุกคนที่เชียร์ท่านหญิงแล้วก็เชียร์ทัพนักกีฬาไทยทุกคนนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของทีมนักกีฬาไทยทุกคนนะคะก็จะเป็น ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็นี่ยังแข็งอยู่นะก็ เทออกมาเยอะๆ เพราะว่ากำลังใจของท่านคือพลังงานอันพิเศษ มันก็เหมือนแบบขับแรง ให้มาถึงตรงนี้ได้นะคะก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ยังขาดขาดเกินเกินยังอะไรอยู่ก็ ขออภัยไว้ก่อนแต่ว่าก็จะทำให้ดีขึ้น
โดยวันนี้ยังมีการประชุมทางเทคนิคและจับสลากลำดับการแข่งขันศิลปะการบังคับม้าประเภทบุคคล ซึ่งจะแข่งขันในวันพรุ่งนี้ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาจะส่งลงแข่งขันในลำดับที่ 9 นายสุภสินคงพันธ์ลำดับที่ 20 และนางสาวฉันชนกคาร่าริกแคร์ลำดับที่ 14 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน